สวัสดีค่ะ รายการเคล็ดลับก้นครัววันนี้นะคะ ยังมีวิธีการเก็บน้ำสต๊อกมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทำน้ำสต๊อกไว้ใช้ในการประกอบอาหาร แต่ว่าดันใช้ไม่หมดนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าวิธีการเก็บเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการเก็บน้ำสต๊อกที่เหลือใช้กันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกผักนะคะ ที่อิงต้มแล้วก็ใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะเหลือไว้นิดนึงนะ เราก็จะนำถุงพลาสติกค่ะ มา เราเป็นถุงร้อนนะคะ อันนี้จะใช้ ใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะประคองไม่ให้ตัวน้ำสต๊อกนะคะ หก ไปเปื้อนข้างนอกนะ สำหรับจำนวนปริมาณน้ำสต๊อกนะคะ ที่เราจะเก็บไว้ในถุงนะคะ ก็คือเอ่อจะเป็น จำนวนที่เราจะนำมาใช้ในครั้งต่อไปนะคะ หากเพื่อนๆนะคะคิดว่า ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะใช้ เยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ตักเท่าจำนวนนั้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้น้ำสต๊อกใส่ไว้ในถุงแล้วนะคะ เราก็จะมา มัดปากถุงกันค่ะ เมื่อเรามัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เขียนวันหมดอายุค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ เท่านี้นะคะ เราก็นับไปอีกประมาณเจ็ดวันนะคะ อย่างเช่นวันนี้วันที่สามสิบ อิงก็จะนับไป สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือวันหมดอายุของเราคือวันที่หกนั่นเองค่ะ แล้วเราก็นำติดไว้ที่ถุงเลยนะคะ การที่เราจะต้องเขียนวันหมดอายุบอกไว้ที่ถุงเนี่ยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำออกมาใช้ถูกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำสต๊อกที่เราทำนะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้เนี่ยจะใช้ได้ถึงแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำตัวน้ำสต๊อกของเรานะคะ ไปแช่ในช่องฟรีซเลยค่ะ ส่วนน้ำสต๊อกตัวอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำสต๊อกหมูหรือว่าน้ำสต๊อกผัก น้ำสต๊อกไก่หรือว่าน้ำสต๊อกเนื้อนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆวิธีนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีดีๆนะคะ ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะคะ เก็บน้ำสต๊อกที่เหลือใช้นะคะ ไว้ทานได้อีกนะคะ สามารถติดตามชมรายการเคล็ดลับก้นครัวรายการที่จะนำเอาความรู้แล้วก็สาระดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันทุกๆสัปดาห์ค่ะ ได้ทาง channel ของ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ